ศิลป์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ปาดเอาก็คือบอกเขา
นี่ ผู้ใดเผาพระธาตุ
วางสั่น
ผู้ไปเห็นสีดำควันดำปื้อๆอยู่นั่น
สมจริงยังกว่าเก่า
เอา
เออ
เสียงยังอ่ะ
ผู้ใดข้างอยู่ในหัน
ไอเสียงยังต้อง
เออ เปิดประตูให้เพ้นนะคะ
ผู้ใด
ผู้ใหญ่ว่านางเพ้นทะลุนนี่
ไปค่ะ
แม่ป้านางเพ้นบ่ละกูว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าสุกัญญาเข้าไปคือว่าได้โดดออกมาคือผู้ใหญ่ไว้แท้
เวอร์ชันเวอร์ชันเวอร์ชันขึ้นอืด
เอาพี่น้องคันช่อนี่เรียนแล้ว พี่น้องก็ไปเงียวเลยเด้อค่ะบ่ต้องเบิ่งดอกค่ะให้บักปอบนี่เว้าสู้พี่น้องฟังโลด
มันเป็นการบอกสู้พี่สู้น้องฟังผู้คนหาบนบ่เข้าใจ
พี่น้องเพิ่นไม่ได้ปรึกษาสาโหดคือเจ้าของดอก
เลยบอกสู้พี่น้องเอาป้า
ว่าว่าจะจบจนเสียงเขานี่แม่โอ้ยเพชรหายใจบ่อิ่มอยู่ในหันโดนโพด
เอาไปลาไปยาวไว้โดนไหล
ว่าสิเว้าจบ
แดงม่มปีบรพระธาตุนี่ก็ได้มาสูงไว้แท้
ใกล้แล้วล่ะใกล้แล้วเครื่องฤดูกาลแล้ว
ว่าได้ออกงานสองเดือนหนึ่ง
เอาไป เอาไปตั้งไว้ข้างขั้วที่มาดำแห้งเถอะ
ใครเผาพระธาตุ
ปาดมือนี้มาได้ทีมยังกับมือนี่สีแดงใจไว้เนี่ย
อ่ะ
เมื่อนี้บ่ค่ะ
แม่ทีมยังมือนี่
เมื่อนี้ไม่ได้ตีมแดงเม็ดหมาค่ะ
โอ้
เอ้า
ไม่อ่านธีมเหรอคะ
อะไร
เขาใส่ชุดแดงไม่อ่านธีมหรือไง
เออ
เอากูก็มีแดงอยู่นี่เด้
โอ้
กูหลายสีกว่าพวกมึงอีก
เออ
เอาเปรียบหมูพ่อตัดชุดเดียวในสู้สีไหม
อ้าว
ไอ้เจ้าสีแดงยังเนี่ย
สีแดงนี่
แดงยังอ่ะ
นี่แดงยิ่งครึ่ง
โอ้แดงจึ้งคืนอีนั่นแดงยังขนาดฮะ
อันนี้กุหลาบแดงน้ำคม
ตายแล้วก็นั่น
ว่าคืออะไรล่ะ
พี่แม่
เอามวน
ขา
เยาว่าฉันว่าสีทอ
ว่า
เบิ้งหนูแน่
ใส่อ่ะ
เยาว่าหนูคือของดีบ้าง
คืออย่าง
เอาของดีนี่เด็
ของดีอะไร
ของดีรองานนี่
ไม่ยังอ่ะ
กะหรี่ปั๊บ
โอ้
คือเขาหินปูนมากกว่า
ยนี่อะไรเนาะ
โอ้ตายตาย
ไปยืนดูยุทธยีบแล้วเขาสิระเบิดดิ
กะหรี่ตาแม่โสเพณีปลุกความเป็นกะหรี่ในตัวคุณ
เอามาช่วงนี้นะครับสิพาพี่น้องมวลซึ้งกันจักหน่อยเดี๋ยวทีมงานคู่ปีเอนเตอร์เทนเมนต์มื่อนี้นะครับขอบคุณในหลายวังก้อนวังมือก้อนหน่อยกับพาเข้าไปลอยกระทงอยู่อยู่ใส่ก่อนละอยู่อัน
จ้า เออ ลพบุรี
ลพบุรี
อ่ะ
นะครับวันนี้
ลอยกระทงใส่ฝนค่ะมื่อนี้บางวันสิบโตกอีกนะคะ
ขึ้นมา
ตัวโพด
ไปยังล่ะ
งานคู่เพศนี่แล้ว
เออไปยัง
ตัวกูไปกินเขายุเพชรบูรณ์
สุดท้ายแล้วเมื่อนั้นได้รับมาเนี่ย
ไปฮอดเพชรบูรณ์ยังไงจังว่ายกเลิกให้ตัวคืนขึ้นค่าห้องได้
ดี
แต่ว่าน้ำมันอีกที่เบิดเครื่องถังคุณ
เบิกน้ำไผ่ระบาดในค่าน้ำมันน่ะ
เบิดน้ำไผ่ก็มาได้ค่ะ
โอ้เอา
ว่าเบิกน้ำไผ่ยี่หัวจะฆ่าตัวกับเบิกยากสิตาย
อย่าบอกแห้ง
เอาช่วงนี้มวนกับเพียงตลกกันแล้วกันจ้าอันนี้ว่าเป็นตลกนี้เนี่ย
ครับ เอา
ว่าอยู่ที่ไหน
อายุ อายุน้ำเนยฮะอยากได้เงินน้ำพี่น้องเด้เอาสวัสดีตัวจานฟอนกันหน่อยกันแล้วกันครับ
จ้า
เริ่มงานก่อนล่ำ
เริ่มซาคนไหลเจย
นางเอก
นางเอกคณะใด
นี่แหละลูกแดงๆนี่แหละ
เพชรซอฟ้า
ฟังเสียงพี่เอมอภัสราครับ
เขา ไม่ยังละส่งลงอย่าง
ผมก็สนใจน้ำมันตูดอกว่า
หัวหน้ามาเบิ้งหัวหน้ามาเบิ้ง
เขา ออกพวง
มาดีให้
เป็นพวงกลมมี
อยากเห็นแม่น้องไปเมียนชุมแพเนี่ยมาคือเนี่ย
ถือสายลมลมเป็นลาว เชิญ มาเป็นลมหนาว หรือลมอย่างน้อแม่เปิด
ลมภูเขา
แม่คือบ้านดอกพันแหงเอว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 
แต่พอปลาหนางานแซ่บแซ่บ
ไม่เกี่ยวอีหยัง
เอา เดี๋ยวอย่าเฝ้า
อ่ะ
จะเบาเลี้ยงแล้วกิน
ไม่ยัง
ว่ากัน
เจ็บใจ
เจ็บใจหยัง
โอ้ยไปซื้อแกงเห็ด
แกงเห็ดยืดใส่
เออ
อยู่หน้างานนี่ล่ะตักเห็ดสองดอกที่เหลือนี่แต่หน่อไม้
สรุปว่าแกงยัง
แกงหน่อไม้มึงเบิ่งเด้อ
ไอเห็ดสามดอก สาวหน้าหัวใจแรงคือหนอดเบาหนอคนไกล หรือเขามีหลายใจ จะมาสายเอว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 ไว้ลมมีฟอ ช่วงนี้ให้เงินได้นะคะ
อีน้ำมันคือน้องสาวมึงแค่น้ำ
หนูหนู หนูไปก่อนหนู
สายลมเดือนตุลาออกภาษาพัดมาตึงตึงหัวใจสาวหน้าคนหนึ่งบอกคิดถึงคนหาคนไกลลมพัดแห้งสะเทือนไปหอดหัวใจผู้เฒ่าคนเคยบอกไว้ลมแบบนี้เอิ้นว่าสายลมสายเอ้ย
เอาเต้ยเต้ยมา เอาหยอกอีหล่ะ
สายอย่างน้อ
คุณเขาไม่ได้หลับ
สายลมนี้ดีกระแสลมพัดมาที
เออเอาน้อง
ที่มัน มันโดนได้อยู่ดอก เห็นไหม มาดอกสัญญาใจ
อีนี่ท่ารุ่นสัตว์
บอกว่าไปเอาน้องเขามา
ต้องหาไอายสบบ้างจากเชือต้องหาไอายสบบ้างจากเชืออดเอาเหลือแต่จะเลี้ยงเสียตัวคนหูว่าเงาคำไอเบาว่าเขาเกองของเรือสิขอไปเมื่อไปอยู่น้ำกับน้องสายลมตองที่เตือนใจว่าหอดแล้วนะหอดย้ำแล้วนะจะโตไอายบอกคือ เมื่อวันเตือนน้องตื่นคำคอนสาว่าไปพ่อนาอยู่นาพีจี สิ่งมอเตอร์ไซค์สอนผู้สาวหน้าตาดีดีหยอกกันจูจีน้องฟังแล้วสะเทือนใจ โทรหาอายโทรตะไหนก็บ่ตีดเห็นมือถือผิดน้องเห็นคิดวุ่นวายมีคนเขาบอกว่ามือถือรุ่นคนหลายใจบอกคอยรับสายกันหัวไผ โทร มา ดูที่ท่าสัญญาไอ้ อยู่คิดห้าสัญญาไอเปลี่ยนสายลมเวียนมันคงทำของเอาแฟนน้องเปลี่ยนทาง สายลมหนาวเมื่อออกพรรษาเหมือนลมพัดสาว่าไอายมีแฟนใหม่บอกน้องผู้คอยอยู่นะ ให้ลืมไอ้สาคงมาหาบ่ได้ สายลมพัดสาคนหลายใจ คนเบาใส่จนน้องมีน้ำตา
บอกอีน้ำเน่าจะมาได้นั่งลาเน่าน้ำเน่าน้ำเอาเน่า
สัญญาฮักเราของลมสัญญาฮักเราของลมฟัง
คือกันแท้
ยังแล้วมาตึงตึงคนสายอย่าให้ไอ้มาอยู่กันไกลๆจำเบอร์ได้บ่น้อน้องอย่ารอเปิดรับของอายไปอยู่เรื่องไปที่ได้ยินจาก
เน่าเน่า เอาน้ำเน่าน้ำเอา
อายยังพาไอ้ลงสาไรสาคนไหลใจอยากอายบาย สาคนหลายใจ ย้ำอายเอวเอวเอวบาย
หิวน้ำเสีย ช่วงนี้มาฟังงานก่อนล่ำนี้กันแล้วกันครับ จากคุณแม่ฮอด มื้อนี้พ่อเย็นเลยมื้อนี้ฮอน
สวัสดีพี่น้องสุขสุขคนค่ะ
อายาไป
พี่จากไปรอไม่พบกันนานไม่มีข่าวสารเงียบกันหายไปหัวอกแนวหลังแทบพังทลายเฝ้าคอยพี่ชายด้วยใจกังวลเฝ้าส่งจอมอก็ไม่มีคำตอบสัญญาณรักกรอบปรอบบางสับสนหลงคิดว่าใจพี่คงโมคนลืมสาวคนจนที่ทนรอคอยนั่งหมดอะไรน้ำตาไหลตก ขอมอนิเตอร์แน่พี่จ๋า
มันก็เออสุดท้าย
เออ เออเออ เออ เออ นั่งหมดอะไรน้ำตาไหลตกพี่คงโกหกจึงตกเป็นฝ่ายถอยเมื่อมีคนขอจึงตัดใจให้คอยพาใจล่องลอยเข้าพิธีวิวาห์ก่อนงานกินดองร้องสงกรานต์ให้ว่างตรงวันใดเชิญด้วยน้ำตาเฝ้าคิดในใจว่าพี่คงไม่มาคงมีพันยาอยู่ที่แนวชายแดนถึงวันวิวาห์รู้ว่าพี่กลับเออเออ เออ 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 ถึงวันวิวาห์รู้ว่าพี่กลับเป็นลมล้มทับพาไปผูกแขนญาติโยมวิวาห์ตามพี่ไปชายแดนก็ทำยากแสนจำต้องเกลือนฝืนใจหวนคิดขึ้นมายิ่งพาใจเศร้าน้ำตาเจ้าสาวก็พังรินไหลไม่เค คิดว่าพี่จะยังมีใจกลับมาดูใจแต่ไม่ทันเวลาน้องกล้าสาบานว่าไม่เคยลืมพี่ที่ทำอย่างนี้คิดว่าลืมสัญญาน้องจึงพลาดรักจากทหารคนกล้าย่ำโบกมือลาทหารไทยแฟน เดิม ขอให้เริ่ม ให้เริ่มกับสาวงามคนใหม่ให้ตัดใจจากน้องขอร้องอย่าคิดน้ำซาติซ้ำให้คอยพี่สับสนความหาเข้าสองคน ในรับผล และทาง แม่ขอบคุณพี่ดาวค่ะขอบคุณทีมงานพี่ดาวด้วยนะคะ นักร้องคนนี้ว่าเป็นตาสู่ชีวิตเถอะเนาะเนาะ
ได้ยินเสียงไหม
สวดๆจากบัตรนะพี่น้องครับ
อ่า หมานแต่ผู้เดียวแท้มึงว่าเป็นกะหรี่อยู่โลกโมหินอีกบอก
พี่น้อง
พี่น้อง
นี่นะพี่น้อง
จ้า
เกิดมาหาหกคนได้เงินผู้เดียวแม่
เออ
ขอบคุณมือนี่ขอบคุณครูเปจัดรถของน้ำให้ศิลปินหมอลำโอ้ยบักอย่างดี
ครับ
รถยางไง
ดีก็จะเฮี้ยนกูอีกว่าสัตว์ต่อไป
ติดฮอตแอร์
นี่ทอดแอร์
เออไปขี่เกียบรับ
แต่ก็แปลกใจอยู่
แปลกใจยัง
คันมีรถของน้ำจะสีมันสั่งว่าปวดขี่แม่มันเถอะ
มึงปวดมือตั้งใดสนะ
แต่ว่า ปวดมือแต่ย่ามีปลามีดงไปค่ะ
ประทับใจคู่เปจัดงานยิ่งใหญ่
ครับ ครับ
รถของน้ำก็มีให้หมอลำแต่ว่าหมองจอดรถของบ่มีให้หมอลำ
ครับ
จอดไกลหลายกูย่างจะปวดขา
เออธรรมดาหันละพี่น้องมาหลาย
ขอบคุณครู ขอบคุณครูพีชสระบุรีด้วยนะคะ วันนี้จัดที่พักแบบสวยหรูให้เจ๊น้ำกับตุ๊กตั้มเลย
แน่
ว่ารู้ว่าเราจัดไปให้ว่าสันเอิญมึงไปนอนน้ำเร็วสิบสี่เตียงในห้องนึงแหม
ปาด
บัดมือกูไปก็โจกถงโจกถงแท้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่นโรงพยาบาลคือรีสอร์ทมาเตียงไหลาย
โรงพยาบาลเก่าเออโรงพยาบาล
มันของพี่พี่ไอพี่
อนามัยอนามัย
ไปทุกคนเลยป่ะครับไปไปไปตั้มไปแม่ตั้ม
บอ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 จะพ่อขอยกับอีตาม
โอ้ปาด
เพิ่นฝากกันบักม่วงให้
โอ้
ขอบคุณหลายๆหูข่าวว่าเย่มีลูกสิล่ะอยากสมอยากเซล
ใครเรียกเป็นบักม่วง
เอา ครับเอาไปพ่อทีมตลกในช่วงลำเลียงต่อก่อนกันแล้วกันมื้อนี้ลำเลียงต่อก่อนบ่มื้อนี้
บอบตค่ะเมื่อนี้เต้ยเรื่องต่อก่อนค่ะ พอมีล่ำเด้อค่ะเมื่อนี้ตัดก่อนล่ำออกเบิดพี่น้องก็เข้าใจว่าก่อนล่ำบ่ได้ก่อนล่ำตีบ่แม่นคู่เปอยากอยากให้พี่น้องได้มวน
โอ้ โอ้กันเลยสิรับหน่อย
มื้อนี้เป็นรับเรื่อง
บ่แม่นล่ำหน่อยบ่มีล่ำเลยค่ะ
ปาด
รับอยู่
ว่าวเขาเรื่องละเต้ยเลยสำหรับมือนี้นะคะ
นายนักดนตรี
เอาแบบนั้นเลยติ
พ่อพ่อกันในช่วงล่ำคันพ่อกันแสดงว่าเห็นคันว่าพ่อแสดงว่ารับกันแล้วกัน
อาสวัสดีตลกนะพี่น้องครั
ขอบคุณค่ะ
บ โอ้ยนะ